สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกกาลจักรครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มหนูครับ เป็นฟาร์มหนูพุกครับพี่น้องนะครับ ของน้าน้อยน้าจัน บ้านนางามหมู่ 6ตำบลโพนงาม อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับ เพิ่นสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการเลี้ยงหนูครับนะฮะ เลี้ยงแบบง่ายๆครับพี่น้องนะครับสำหรับเกษตรกรที่กำลังมองหาอาชีพเสริมครับพี่น้อง นะครับ การเลี้ยงหนูพุกนะฮะก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับที่น่าสนใจและก็ สามารถสร้างรายได้ดีมากๆเลยครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ผมเด้อครับ หนูน้อยหนูน้อย
ซุมนี้มันอันนั้น ซุมนี้เราเลี้ยงมาแต่น้อยเด้
ครับ หนูอีหยังน่ะ
หนูพุกหนูนี่แหละ
หนูพุกเข้าเนี่ยเนาะ
แม่น
น่ารักจังเลย อายุหลายปานใดแล้วครับ
2 เดือนแล้วบ่
2 เดือนแล้วที
จ้ะ
มีจักโตครับนี่
ห้า
5 โตเป็นครัวหนึ่งพอดีเนาะ
แม่น
เฮาแยก แม่มันจักเดือนครับแยกแม่มันออก แยกลูกมันออก
แยก แต่ไอ้ มันอันบ่ทันเหมือนตาพู้นแหละ
ครับ น้อยๆพุ่นนะ
แม่นเพราะว่าเรา
อ๋อตัวนี้เฮาแยกตั้งแต่บ่ทันมื่นตา
แม่นเอามาเอานมป้อนนมให้
อ๋อแม่มันบ่มีนมติ
มันจั่งอั่นเชื่อง มีอยู่จ้ะแต่ว่าอั่นเราอั่นมันจั่งจับได้ง่ายเลี้ยงขุนน่ะ
อ๋อมันจึงลึงมือ
แม่น ถ้าใหญ่นำแม่ก็จับบ่ได้
ครับ คือหาตัวเนี่ยคือพิเศษเลยเนาะ
จ้ะ
เอามาดูแลเป็นพิเศษเลยเลยคุ้นมือ
อืม
นะครับ <laughs>
นี่หาใส่
อาหารจั่งใดครับ
อาหารบางทีก็หญ้าหวานข้าวเปลือก
หญ้าหวาน ครับข้าวเปลือก
ก็อาหารหมูเป็นบางส่วน
อาหารหมูนำ
จ้ะ
ส่ำนี้มันก็อยู่ได้แล้วบ่ส่ำนี้ปอกเดียวนี่ เบิ่งได้ครับพี่น้องเบิ่งปอกมองอยู่เพิ่นสิเอาไว้นี่จนใหญ่เลยบ่หรือจั่งใด
ถ้าไว้นี่แหละ
เอาจนใหญ่เลย
แม่นไว้นี่ก็ได้
<laughs> โอ้นี่นะอาหารมันนะ ที่ใส่อาหารเพิ่นนะครับ เป็นกล่อง มีหญ้า หวาน อันนี้คือหนูพุกบ้านเฮาได้ครับพี่น้องครับ นะ นะครับ มีอาหารหมูเนาะใส่หม้องหั้นเนาะ
ค่ะ
อาหารหมู ใส่หลายปานใดครับแต่ละมื้อ
ก็ ตัวละช้อนแกงนี่แหละ
ประมาณนั้นน่ะติ
แม่นค่ะ
เบิดบ่
ก็เบิดอยู่ค่ะ
ห้าตัวนี่เนาะเบิด
แม่น
อ๋อน้ำนะบาดนี้อ่ะผมสิถามระบบน้ำ น้ำเฮานี่อ่ะ นี่เนาะ
ระบบน้ำ
อันนี้ใส่ให้หยังครับนี่ ผมถ่ายทางนี้ละเอา <laughs> ขวดนี่ไหม
ขวดค่ะ
เป็นขวดเฮาหายน้ำลงนี่บ่
แม่นค่ะยามนี้ก็ออกได้
อ๋อ อ๋อ
ยามมื้อน้ำใส่ยามนั้นก็
ครับ อ๋อ แล้ว มันมาปองใดบัดนี่ เพิ่นสิดูดกินอยู่นี่
แม่นค่ะ
อ๋อเบิ่งได้ครับพี่น้องครับระบบน้ำเพิ่นนะครับ นี่ครับสิให้พี่น้องเห็น ตัวนี้คือหม้องเฮาเฮ็ดเป็นฐาน เฮาเฮ็ดเองบ่หรือเฮาสั่งเขาเจ้าเฮ็ด
เฮ็ดเองเฮ็ดเองค่ะ
อ๋อเพิ่นสิมากินน้ำอยู่นี่เลย
แม่น
เฮาสิบ่ได้ไป เที่ยวเปิดเที่ยวปิดเนาะ
แม่นค่ะมันก็ใส่แก้วมัน ความเสี่ยงย้านหนูกัดหนูหยัง
ครับ อันนี้คือระบบน้ำเด้อครับพี่น้อง นะฮะ เนี่ย ซึ่งเราเอาน้ำใส่ขวดนี่แหละครับ หาน้ำลงขวดนะฮะ หาน้ำใส่ขวดแล้วก็ ใส่เต็มเลยแม่นบ่น่ะ
ค่ะใส่เต็มนั่นแหละเดี๋ยว
ครับใส่เต็ม
มันก็ได้หลายมื้อสองสามมื้อก็เปลี่ยนเทื่อหนึ่ง
ครับ นี่ลักษณะขวดนะครับสามารถยกออกได้มาเติมน้ำได้เนาะ นะครับ ระบบน้ำโอเคเลยเว้ย <laughs> อันนี้ให้พี่น้องได้เห็นง่ายๆนะครับการเฮ็ด อ๋อ ห้อยเพิ่นเล่นน้ำนะครับ ประมาณ2 เดือนเนาะหมูคอกนี่
แม่นเดือนกว่าๆสิเข้า2
หนู
เดือน
<laughs> หนูนะครับบ่แม่นหมูหนู <laughs> หนูพุกนะครับ จักเดือนขายได้
3 เดือนกว่าเกือบ 4 พู้นแหละ
3 เดือนกว่าสิ 4เดือนแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ เลี้ยงหลายบ่นะเลี้ยงหลายบ่
100 กว่าบ่อค่ะ
ร้อยกว่าบ่
แม่น
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ ครับ ปิดไว้หม้องนี้ ไปเบิ่งนะครับ
ออกลูกบ่หลาย
ออกลูกใหม่แล้วเด้อครับพี่น้องครับอันนี้แม่พ่อคอกบังหันเนาะ นะครับอ๋อนี่บ่ลูกเพิ่นแดงๆนี่บ่
แม่น
ได้จักตัว
ได้สอง
2 ตัว นี่เด้อครับพ่อแม่เพิ่นครับ ออกลูกแล้วนะฮะ อาหารเพิ่นได้เปลี่ยนบ่อาหารแมวพันธุ์แม่พันธุ์พ่อพันธุ์
บ่ค่ะก็ให้ไอ้
ใส่อาหารอันเก่านี่แหละติ
แม่น
มีข้าวเปลือกนะ มีอาหารหนูมีอาหารหมู
หญ้าหวาน
หญ้าหวาน เท่านั้น แต่ว่าตอนนี้ระบบน้ำก็ยังใช้แบบนี้อยู่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับถึงแยกออกมาต่างหาก
เพิ่นฮ้อมแต่เอามาไว้แยกไว้
ครับ โอเคครับ
ฝนตกลม
อันนี้ท่อใหญ่นะครับนี่ อันนี้บอกเท่าไหร่เนี่ยปอก40โอ้ปอก80เพิ่นบอกเนี่ย เบิ่งซุมนี้นะครับพี่น้องครับ อ๋อออนซ่อนเด้อครับนี่ อันนี้ครัวนี่หลายเนาะ นะครับครัวนี่หลายเลยครับพี่น้อง นะฮะ โอ้ คือเอาทุกครัวมารวมกันนี่เลยบ่น้า
สองสามแม่น่ะค่ะมาใส่กัน
โอ้บ่มันบ่กัดกันเนาะ
บ่ค่ะมันแต่น้อยนำกัน
อ๋อแต่น้อยนำกัน เราแยกมาตั้งแต่ประมาณจักเดือนครับเดือนหนึ่งบ่เราแยกออกมา
แม่นค่ะเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแยกแม่ลูกออกมาเนาะ
ค่ะ
จักตัวครับนี่
เท่าใดน้อ30 40ได้อยู่บ่ค่ะ
<laughs> เอาให้มันใหญ่ขนาดนี้เลยแม่นบ่
เดี๋ยวก็แยกไปก็ประมาณบ่อละ10ละหยังค่ะ
อ๋อ จักหน่อยก็แยกเนาะ
แม่นค่ะ
เออน่ารักจังเลยเพิ่นน่ะ
บ่อเพิ่นบ่ทันว่างเพิ่นเลยเอามา
อ๋ออันนี้หม้องให้น้ำมันนะครับพี่น้องครับ
สำรองไว้
นะเพิ่นสิมากินน้ำอยู่ หม้องนี้ นะครับฉะนั้นเราบ่ได้เติมน้ำแบบ ข้างในเราเติมข้างนอกเอา โดยการเติมน้ำใส่ขวดเนาะน้าเนาะ
ค่ะ
นะฮะเติมน้ำใส่ขวดแบบนี้นะครับ นี่ครับห้อยกันน้ำครับ เดี๋ยวถ้าพี่น้องสนใจนะครับเห็นคลิปแล้วสนใจก็สิฝากเบอร์โทรทิ้งไว้หน้าคลิปนะครับ นี่คือวิธีการเลี้ยงหนู อยากได้หนูไปเลี้ยง ก็โทรติดต่อหาเพิ่นเลยครับ หนูบ้านๆเฮาหนูพุกมีแต่ตัวงามครับพี่น้องพุ่นน่ะ มันซ่อนหลาย <laughs> เออตัวซ่อนหลาย เพิ่นเลี้ยงหลายนะครับอยู่นี่เลี้ยงหลายครับ นะครับแต่มันซ่อนหลายครับเพิ่นเฮ็ดเป็นฟาร์มเลย มีประมาณ จักคอกครับนี่
120ได้ค่ะ
120คอกเนาะ แม่นเบิดได้ครับพี่น้องครับนี่ หาให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะนะฮะ ลักษณะฝาเพิ่นนะครับ ลักษณะฝาเพิ่นสิเฮ็ดเป็น2ฝา นะครับใส่ปอก2ปอกเป็นปอก80เนาะแม่นบ่
แม่นค่ะ
ประมาณเนาะปอก80นะครับขึ้นมา ใส่ฝา2ฝาเฮ็ดเป็นห้อยใส่กันนะครับเปิดปิดได้ง่าย อันนี้แม่พันธุ์บ่
แม่นค่ะ
อันนี้แม่พันธุ์ แม่
แม่สองผู้หนึ่งค่ะ
อ๋อ ถ้าผสมนะครับเนาะ
แม่นค่ะเพิ่นไอ้คลอดลูกแล้วเอาลูกไป
อ๋อ แม่เพิ่นมาพักฟื้นแล้วก็สิผสมนี่แหละเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวใหญ่ๆเนี่ยบ่ตัวผู้
แม่นค่ะตัวผู้ตัวใหญ่
อ่ะ <laughs> แต่มันซ่อนหลายครับ ย่างเลาะเบิ่งซุมขุนเด้อครับบาดนี้ หนูเด้อครับหนูขุนบ่แม่นหมูเด้อครับ <laughs> เจ้าของเพิ่นนะครับน้าน้อยเพิ่นพาย่างเบิ่ง นะฮะ อันนี้ซุมขุนเด้อครับพี่น้อง สุดยอดมากๆเลยพุ่นน่ะ คือสิแม่นหลายคอกเนาะมารวมกันเนาะ
แม่นค่ะ
เอามาแต่น้อยๆก็บ่กัดกัน เราได้ล้างจักเทื่อบ่ครับนี่หรือจั่งซี้เลยคอก
บ่ค่ะ บ่ได้ล้าง ยามนั้นก็ทำความสะอาดบ่อออกซื่อ
ทำความสะอาดบ่อซื่อๆ
แม่นค่ะ เอา พวกขี้เพิ่นนี่แหละเอาออก
เอาขี้ออก
ค่ะ
อาหารก็ใส่จั่งใดครับอาหาร
อาหารก็ใส่จั่งซี้ค่ะ ใส่ถาดอาหาร
ใส่ยามมื้อเช้าเลยบ่
ใส่ยามมื้อแลง
ใส่ยามมื้อแลงเทื่อเดียว
ค่ะเกลี่ยยามมื้อแลง มื้อละเทื่อ
มื้อละเทื่อ
แม่น
ครับน้ำเราก็เบิ่งเอาเนาะคันเบิดก็เอาใส่เนาะ
ค่ะ สองมื้อสามมื้อเบิ่ง เปลี่ยนเที่ย
ครับ แต่ออนซอนหลายครับ อายุหลายปานใดแล้วครับนี่
3 เดือนกว่าได้ค่ะ
3 เดือนกว่าใกล้สิพอขายแล้ว
แม่นค่ะ
เราขายจั่งใดครับ
ก็คัดขายค่ะ ขายเป็นตัวละ100ละหยังไป
ตัวละ 100หรือเราสั่งโลอยู่บ่
แม่น บ่ค่อยได้สั่งค่ะ ส่วนมากขายตัวละ100ละหยังไปเลย
อ๋อตัวละ100โอ้จับเป็นตัวแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ ก็เลือกตัวตึงตึง
ครับ ว่ามันหมู แม่พันธุ์ แม่พันธุ์อยู่นี่แม่พันธุ์ก็พอเนาะ
ค่ะ
เสียไว้นำกันเลย ก็สิผสมกันเองเนาะ
ค่ะ
เรารู้ได้จั่งใดว่าเขาผสมแล้ว
ก็หนูสิจับเข้าชุดแต่ประมาณเดือนกว่า
ครับ
ก็คือว่าเข้าชุดแต่ช่วงนั้นเลยค่ะ
ครับ
ก็มันจั่งเชื่องอยู่นำกันจั่งซี้นะ มันจั่งสิบ่กัดลูก ความเสี่ยงก็สิน้อยจั่งซี้
อ๋อ ครับ
ในการแบบกินลูก
ครับ
กัดลูกจั่งซี้นะ
เมื่อมันผสมแล้วเราแยกพ่อแม่ออกจากกันอยู่บ่หรือจั่งใด
บ่ค่ะ ถ้าผสมแล้วก็คืออยู่นำกันจนคลอดลูก
อยู่นำกันเลย อยู่นำกันจนคลอดลูกอ๋อ
แม่นค่ะแม่น ถ้าบางทีเราเอาหนูที่แบบตัวใหญ่มาผสมกัน มันสิมีความเสี่ยงที่กินลูกค่ะ
อ๋อครับ อืม นะครับเพิ่นบันทึกไว้เด้อครับ เพราะว่าแต่ละคอก มันจื่อบ่ได้มันหลายหลาย <laughs> เป็นฟาร์มใหญ่เลยครับนะฮะเป็นฟาร์มใหญ่เลย ถือว่าเป็นธุรกิจหนึ่งเลยเนาะน้าเนาะ
ค่ะ
เป็นอาชีพเสริมเรานะครับ
รายได้เสริม
เป็นรายได้เสริมเรา ซุมนี้เป็น
หนูขุนค่ะ
หนูขุนนะครับนี่ หลายนะครับแต่ละคอก หลายแต่ออนซอนหลายครับ นี่เลยครับของแท้ <laughs> <laughs> นะฮะพี่น้อง หลายนะครับ เลี้ยงง่ายเนาะมีโรคมีภัยบ่
บ่ค่ะบ่มีค่ะ
บ่มีโรคมีภัย
แม่น
ส่วนมากเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังเขาเจ้าซื้อ
เจ้าก็เอาไปบริโภค
เอาไปกิน
กับไอ้บางคนเพิ่นก็เอาไป
เอาไปเลี้ยง
เลี้ยงค่ะแม่น
ครับ เขาก็แยกตัวแม่ตัวผู้เนาะ
แม่นค่ะ
เป็นตาเบิ่งครับ <laughs> เป็นตาเบิ่งเป็นตาเบิ่ง ออกลูกนำกันเด้ครับ ให้พี่น้องไปเบิ่งคอก ใหม่ๆลูกหลานเอ้ยลูกหลานเอ้ยคลอดลูกแล้วนะคลอดลูกแล้วนะ โอ้มันหลายรุ่นตัวนี้
สองแม่
มีสองแม่ เอาไว้นำกันเลย
แม่นค่ะก็เลี้ยงลูกนำกันกินนมนำกัน
โอ้แสดงว่าเขาอยู่นำกันเนาะแต่น้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่นะครับพี่น้อง เขาก็ต้องเอามันไว้ อันไว้นำกันแต่น้อยได้ครับถ้าเอาไว้ใหญ่แล้ว มันสิกัดกัน <laughs> ก็เสี่ยงในการกินลูกกันพร้อมเนาะ
โอกาสเสี่ยงกินลูก
นะครับโอ้น่ารักสุดๆเลย แต่มันซ่อนหลายนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ น้อยๆเขาได้กินอาหารบ่หรือกินแต่นม
บ่ค่ะกินแต่นมแม่
กินแต่นมแม่
เพิ่นก็เลี้ยงลูกช่วยกันลางเทื่อก็กินนมแม่เดียวก็เป็น
บ่
แม่นสองตัวสองแม่เลี้ยงลูกช่วยกัน
โอ้ แสดงว่าสามัคคีในการเลี้ยงลูกตัวนี้
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะครับพี่น้อง มีตัวผู้นำบ่นี่
มีค่ะผู้หนึ่งแม่สอง
อ๋อครับเดี๋ยวเบิ่งนะครับนะ ผู้หนึ่งแม่สองแล้วก็แม่สองแม่นี่คลอดลูกออกมา
หวง
หวงลูกนะครับเพิ่นสิคาบลูกเพิ่น
ค่ะลูกเสี่ยง
ครับ โอ้ นะครับเพิ่นใส่ แบบภูมิปัญญาไทบ้านนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านเฮาเฮ็ดนะฮะ เป็นขวด เอามาต่อกับท่อของอ ท่อ PVC นะครับ นะฮะ พี่น้องสนใจอยากจะเลี้ยงหมูได้ครับผมก็สิ ถิ่มเบอร์โทรศัพท์ ไว้หน้าคลิปได้ครับพี่น้องครับ เป็นหนูนะฮะสามารถศึกษาเพิ่นโทรมาปรึกษาเพิ่นได้นะครับ ถ้าพี่น้องได้เห็นตอนนี้เป็นฟาร์มใหญ่นะครับ100 กว่าคอก <laughs> แต่มันซ่อนหลายครับพี่น้องด้วย
พร้อมขาย
อันนี้ก็ใกล้แล้วเนาะ
ค่ะ
ออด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 เนี่ยผมก็ออดออดกันว่ามันหนูว่า <laughs> มันหมู หนูกับหมูนี่ ลักษณะการเลี้ยงลูกคล้ายๆกันนะครับ หมูก็ประมาณ4 เดือนขายให้กันครับหมูก็ได้ หนูก็ใกล้เคียงกัน นะครับแต่ว่า หนูก็รู้สึกว่าสิเลี้ยงง่ายอยู่เนาะ มันบ่ค่อยมีโรคมีภัยแหม
ใช้เวลา
นี่นะครับระบบน้ำเพิ่น นี่ครับระบบน้ำเพิ่น เฮ็ดงอเข้ามาจั่งซี้เนาะ ก็สิเป็นข้อต่อ
แม่นค่ะ
งอขึ้นมานะครับ เพื่อให้เพิ่นได้ขึ้นไปกินน้ำอยู่หม้องนี้ สิบ่มีเศษอาหารเศษหญ้าเข้าไป บังนะครับ บังในไอ้ ก๊องน้ำเพิ่นนะครับ ก็ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็ บ่อนี่3 เดือนกว่าแล้วบ่นะ
แม่นค่ะ
ขายตัวละ100เลยเนาะ เลือกขายเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้ ออนซอนหลายนะครับ นะ